หน่วยที่5นะครับสินค้าและบริการนะครับในหน่วยนี้ก็จะมีสาระการเรียนรู้แกนกลางที่สำคัญอยู่ หลายประเด็นด้วยกันนะครับอันแรกเลยคือการทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับความหมายและประเภทของปัจจัยการผลิตนะครับ2ก็คือเทคโนโลยีในการผลิตสินค้าและบริการนะครับ3เป็นปัจจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้องเช่นราคาน้ำมันวัตถุดิบต่างๆนะครับพฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับและตัวอย่างของการผลิตสินค้าและบริการอื่นๆในท้องถิ่นรวมไปถึงแหล่งการผลิตสินค้า ต่างๆในชุมชนด้วยนะครับ เหตุผลสำคัญนะครับที่น้องๆต้องเข้าใจว่าสินค้าและบริการคืออะไรก็เพราะว่า เรานะครับในฐานะที่เป็นผู้บริโภคในสังคมนะครับก็ต้องทำความเข้าใจว่าสินค้าและบริการที่เราจะนำไปสู่การบริโภคนั้นเป็นอย่างไรนะครับมีความเหมาะสมหรือไม่คุณภาพราคาสอดคล้องกันยังไงนะครับซึ่งอันนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิทธิของผู้บริโภคด้วยนะครับ ทำยังไงนะครับเราจึงจะเป็นผู้บริโภคอย่างชาญฉลาดนั่นเองนะครับ หน่วยที่5นะครับสินค้าและบริการนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหน่วยนี้มีสาระการเรียนรู้ซึ่งจะเกี่ยวกับนะครับ การอธิบายนะครับปัจจัยการผลิตสินค้าและบริการนะครับก็ตั้งแต่เรื่องของความหมายจนไปถึงเทคโนโลยีในการผลิตสินค้าบริการปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะครับพฤติกรรมของผู้บริโภคแล้วก็ตัวอย่างการผลิตสินค้าและบริการในชุมชนนะครับ เรามาดูประเด็นแรกเลยนะครับสินค้าและบริการนะครับก็คือเรื่องของความหมายของการผลิตและปัจจัยการผลิตนะครับ สำหรับการผลิตนะครับหมายถึงกระบวนการในการแปรรูปปัจจัยการผลิตนะครับให้เป็นสินค้าและบริการเพื่อการตอบสนองความต้องการของมนุษย์นะครับ โดยปัจจัยการผลิตก็คือสิ่งพื้นฐานที่จำเป็นที่ต้องนำมาผ่านกระบวนการในการผลิตนะครับเพื่อให้ได้การสั่งซื้อเพื่อให้ได้ซึ่งสินค้าและบริการนะครับในทางเศรษฐศาสตร์นั้นก็มีการจำแนกปัจจัยการผลิตออกเป็น4ประเภทด้วยกันก็คือ1นะครับที่ดินนะครับหมายถึงทรัพยากรธรรมชาติทั้งหมดนะครับทั้งหลายที่มีจำกัดอยู่ในที่ดินนั้นนะครับคืออย่างเช่นหินดินนะครับแร่ป่าไม้นะครับรวมไปถึงผลตอบแทนที่ ผู้ผลิตได้มอบให้กับเจ้าของที่ดิน หรือว่าเจ้าของทรัพย์สินนั้นด้วยก็คือ ค่าเช่านะครับ 2 เป็น ปัจจัยการผลิตก็คือแรงงานนะครับหมายถึงทรัพยากรที่มนุษย์ใช้กำลังนะครับและสมองเพื่อผลิตสินค้าและบริการ ผลตอบแทนที่ได้รับก็คือค่าจ้างนะครับ3นะครับทุนนะครับหมายถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างและก็มีไว้เพื่อผลิตสินค้าและบริการนะครับเช่นเครื่องจักรต่างๆ เครื่องไม้เครื่องมือวัตถุดิบในการประกอบอาชีพนะครับ ผลตอบแทนของเจ้าของทุนที่เป็นทุนก็คือดอกเบี้ยนะครับและสุดท้ายคือปัจจัยการผลิตด้านผู้ประกอบการนะครับหมายถึงผู้ที่ทำหน้าที่ในการผลิตทำหน้าที่ตัดสินใจ และก็ได้รับความเสี่ยงจากการผลิตสินค้าและบริการนะครับผลตอบแทนก็คือกำไรนะครับ เรามาดูเรื่องของการใช้เทคโนโลยีในการผลิตสินค้าและบริการนะครับ ความก้าวหน้าของวิทยาการก็ทำให้การผลิตสินค้าได้เกิดในลักษณะที่เป็นจำนวนมากขึ้นหรือว่า mass product นะครับโดยการผลิตสินค้าครั้งหนึ่งจำนวนมากๆรวมไปถึงการควบคุมคุณภาพให้อยู่ในคุณภาพที่ดีด้วยเนี่ยก็จะมีวิทยาการที่สำคัญนะครับก็คือเทคโนโลยีการผลิตนะครับ เทคโนโลยีนะครับหมายถึงความรู้นะครับ ตัวเทคโนโลยีนะครับจะหมายถึงความรู้และการถ่ายทอดความรู้ในการใช้ทรัพยากรเพื่อการผลิตสินค้าและบริการนะครับ ในขณะที่การใช้เทคโนโลยีก็จะหมายถึงนะครับการใช้วิทยาการใหม่ๆนะครับในการเพิ่มผลผลิตและการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในการผลิตสินค้าและบริการนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นการใช้เทคโนโลยีในด้านการเกษตรและอุตสาหกรรมนะครับ สำหรับเทคโนโลยีในด้านการเกษตรนะครับก็คือการเพิ่มขีดความสามารถในการประกอบกิจการด้านการเกษตรนะครับเช่นการไถการหว่านการเกี่ยวนะครับมีการใช้ปุ๋ยไหมนะครับการพ่นยาการเพิ่มคุณภาพของการผลิตสินค้าเกษตรให้มีคุณภาพที่ดีนะครับ ในขณะที่การใช้เทคโนโลยีในด้านอุตสาหกรรมนะครับก็คือการนำเครื่องจักรมาใช้ในอุตสาหกรรมนะครับเพื่อประหยัดเวลารวมไปถึงการผลิตในครั้งหนึ่งให้ได้ปริมาณที่มากๆด้วยนะครับรวมไปถึงการควบคุมต้นทุนการผลิตให้มีลักษณะที่มันต่ำลงนะครับ จะเห็นได้ว่าการใช้เทคโนโลยีดังกล่าวมาช่วยในการผลิตนั้นนะครับจะส่งผลให้ผู้ผลิตไม่ต้องหาทรัพยากรใหม่ๆหรือว่าจำนวนมากนะครับมาใช้ในการผลิตสินค้านะครับเพื่อให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพก็คือลดต้นทุนให้น้อยลงนั่นเองนะครับ การใช้เทคโนโลยีการผลิตก็ถือว่ามีต้นทุนสูงนะครับรัฐบาลจึงต้องมีการพัฒนาเทคโนโลยีในส่วนที่มีความจำเป็นนะครับเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปซื้อนำเข้าจากต่างประเทศนะครับซึ่งมีราคาแพงมากรวมไปถึงการพิจารณาถึงความสอดคล้องกับฐานทรัพยากรในประเทศของเรานะครับยึดหลักพึ่งพาตนเองรวมไปถึงการคำนึงถึงผลกระทบต่างๆจากการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่ เริ่มตรงสรุปเมื่อกี้ใหม่นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการผลิตนั้นส่งผลให้ผู้ผลิตไม่จำเป็นต้องหาแหล่งทรัพยากรใหม่หรือว่าใช้ทรัพยากรมากเหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับก็เป็นการควบคุมต้นทุนการผลิตให้มันน้อยที่สุดแล้วก็ได้คุณภาพที่มากที่สุดนั่นเองนะครับการใช้เทคโนโลยีการผลิตถือว่ามีต้นทุนสูงนะครับในระยะเริ่มแรกนั้นต้องให้รัฐบาลเข้ามาเป็นผู้ริเริ่มหรือว่าเป็นผู้นำในการใช้เทคโนโลยีใหม่นะครับซึ่งก็เป็นการลดนะครับหรือการจำกัดการนำเข้าเทคโนโลยีการผลิตจากต่างประเทศซึ่งจะมีราคาแพงกว่านะครับแล้วก็ต้องพิจารณาให้สอดคล้องกับฐานทรัพยากรในประเทศด้วยซึ่งเราจะยึดหลักในการพึ่งพาตนเองนะครับแล้วก็คำนึงถึงผลกระทบต่างๆที่อาจจะตามมาด้วยนะครับเช่นการว่างงานหรือว่ามลพิษจากการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ไม่ถูกต้องนั่นเองนะครับ หัวข้อต่อมานะครับเรามาดูเกี่ยวกับปัจจัยการผลิตอื่นๆที่มีผลต่อการผลิตสินค้าและบริการนะครับ ที่สำคัญในโลกยุคปัจจุบันเลยก็คือเรื่องของพลังงานและก็วัตถุดิบนะครับเพราะพลังงานเป็น หัวข้อสำคัญนะครับที่เรากำลังถกกันอยู่ในแวดวงของสังคมศาสตร์นะครับรวมไปถึงการพัฒนาประเทศด้วยนะครับเพราะว่าพลังงานเป็นแหล่งจำเป็นเป็นต้นทุนสำคัญนะครับในการขับเคลื่อนเทคโนโลยีนะครับแล้วก็การนำประเทศเข้าสู่อุตสาหกรรมนะครับแต่ในปัจจุบันอย่างที่เราทราบอยู่นะครับว่าพลังงานหลายประเภทกำลังจะหมดไปนะครับเช่นก๊าซธรรมชาติหรือว่าน้ำมันฉะนั้นนะครับจึงต้องมาคุยกันนะครับว่า ทำยังไงหรือว่าจะใช้ยังไงให้มันคุ้มค่ามากที่สุดนะครับแล้วก็ก่อให้เกิดมลพิษน้อยที่สุด อันดับแรกเลยนะครับที่เราต้องพิจารณาในการผลิตสินค้าและบริการก็คือราคาน้ำมันนะครับซึ่งเป็นพลังงานสำคัญในการขับเคลื่อนการผลิตนะครับระบบเศรษฐกิจพึ่งพาน้ำมันนะครับทั้งในการผลิตและขนส่งจึงต้องมีการนำเข้าน้ำมันจากต่างประเทศด้วยนะครับซึ่งน้ำมันนั้นมีราคาสูงมากนะครับด้วยเหตุนี้ราคาสินค้าและบริการที่ผูกอยู่กับราคาน้ำมันนะครับก็จะมีราคาผกผันเปลี่ยนแปลงไปกับราคาน้ำมันในตลาดโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในปัจจุบันจึงมีการหันมาให้ความสนใจกับการพัฒนาพลังงานทดแทนเป็นพลังงานทางเลือกแทนน้ำมันในภายหลังนะครับอย่างเช่นการลด สัดส่วนของการใช้น้ำมันในการผลิตพลังงานมาเป็น น้ำมันที่ผลิตจากพืชหรือว่าสัตว์นะครับก็พวกอีทานอลต่างๆนั่นเองนะครับหรือว่าการใช้พลังงานลมพลังงานน้ำนะครับ ส่วนวัตถุดิบนะครับก็หมายถึงปัจจัยการผลิตในรูปแบบของสินค้าที่ผู้ผลิตจัดหาหรือว่านำมาสู่การผลิตสินค้าและบริการนะครับวัตถุดิบราคาสูงต้นทุนก็สูงตามไปด้วยนะครับฉะนั้นเพื่อลดต้นทุนการผลิตนะครับปัจจุบันจึงมีการใช้วัตถุดิบจากชุมชนหรือว่าการใช้วัตถุดิบที่นำมากลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ ในขณะที่การผลิตสินค้าและบริการนะครับก็จะมีความแตกต่างกันไปตามประเภทของทรัพยากรและความถนัดของแต่ละท้องถิ่นนะครับในการผลิตสินค้านั้นนะครับฉะนั้นแล้วในแต่ละท้องถิ่นและชุมชนนะครับจึงต้องมีสินค้าและบริการที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะครับอย่างเช่นสินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์นะครับก็จะสามารถนำเป็นจุดขายหรือว่าสร้างจุดเด่นให้กับชุมชนได้ในการสร้าง การพัฒนาเศรษฐกิจในระดับชุมชนนะครับ การผลิตสินค้าและบริการในชุมชนก็จะส่งผลให้ชุมชนมีรายได้เป็นของตนเองเป็นการสร้างงานในชุมชนนะครับรวมไปถึงการ อุดหนุนนะครับให้ชุมชนสามารถอยู่ได้ด้วยตนเองนะครับเมื่อนำมาใช้จ่ายก็จะเกิดการหมุนเวียนรายได้นะครับไม่รั่วไหลออกไปภายนอกชุมชน เมื่อเราทำความเข้าใจพื้นฐานของสินค้าและบริการแล้วนะครับเราก็ต้องมาพิจารณาที่ตัวเราเองดีว่าตัวผู้บริโภคนะครับว่าทำอย่างไรเราจึงจะเป็นผู้บริโภคที่ชาญฉลาดนะครับ การบริโภคนะครับก็หมายถึงการกินหรือการใช้สินค้าและบริการเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์นะครับเช่นการซื้ออาหารการซื้อเสื้อผ้าหรือการใช้บริการต่างๆในสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้บริการของภาครัฐนะครับการติดต่อราชการการใช้บริการรถประจำทางเป็นต้นนะครับ ส่วนพฤติกรรมการบริโภคนะครับก็หมายถึงการตัดสินใจของผู้บริโภคในการเลือกซื้อเลือกใช้สินค้าและบริการซึ่งตัวผู้บริโภคเห็นว่าสามารถตอบสนองต่อความต้องการของตนเองได้นะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าหลักในการบริโภคที่ดีคืออะไรบ้างนะครับน้องๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับตัวเองได้และก็บอกคุณพ่อคุณแม่ได้ด้วยนะครับ1นะครับให้คำนึงถึงหลักความจำเป็นนะครับการบริโภคต้องคำนึงว่าสิ่งใดมีความจำเป็นกับชีวิตของเรามากที่สุดนะครับโดยเรียงลำดับก่อนหลังว่าอะไรสำคัญมากน้อยอะไรที่ยังไม่จำเป็นก็อาจจะยังไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับอย่างที่2คือหลักความคุ้มค่านะครับคำนึงว่าสินค้าใดมีประโยชน์คุ้มค่ากับเรามากที่สุดนะครับรวมไปถึงความคุ้มค่าระหว่างราคาที่เราจ่ายไปกับคุณภาพของสินค้าและบริการที่เรา นำมาใช้ด้วยนะครับ อย่างที่3เป็นหลักคุณภาพหรือความปลอดภัยของสินค้าและบริการนะครับ4นะครับคือหลักของความประหยัดนะครับโดยให้ตรวจสอบปริมาณและราคาว่ามีความยุติธรรมหรือไม่นะครับโดยเฉพาะสินค้าบางประเภทที่มีลักษณะเหมือนกันนะครับก็ต้องเอานำมาเปรียบเทียบกันว่าเราสามารถใช้สินค้าทดแทนกันได้หรือไม่นะครับหากมีราคาที่ถูกกว่านะครับ และสุดท้ายคือหลักของการรอบคอบนะครับควรมีการตรวจสอบสินค้าและบริการที่เราสนใจว่า เป็นอย่างไรนะครับทั้งเรื่องคุณภาพความปลอดภัยนะครับความคุ้มค่าความประหยัดนะครับเพื่อให้เราได้สินค้าที่มีคุณ เรียกได้ว่ามีคุณค่ากับเรามากที่สุดนะครับและสามารถนำไปตอบสนองต่อการใช้ชีวิตของเราได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ ส่วนปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการบริโภคของเรานะครับบางครั้งนะครับการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าและบริการ ก็ไม่ได้มาจากความตั้งใจของตัวน้องๆเองทั้งหมดนะครับก็จะมีปัจจัยต่างๆที่คอยมากระตุ้นคอยมา ชักจูงให้เราซื้อสินค้าอยู่นะครับ อย่างแรกเลยเราต้องพิจารณาในเรื่องของรายได้นะครับของทั้งตนเองและครอบครัวนะครับซึ่งหากมีรายได้น้อยก็จะเป็นการจำกัดการบริโภค ในขณะที่ถ้าน้องๆมีรายได้มากนะครับก็จะสามารถสร้างทางเลือกในการบริโภคสินค้าและบริการต่างๆได้มากขึ้นด้วยนะครับ อย่างที่2นะครับเป็นเรื่องของรสนิยมในการบริโภคนะครับคือเป็นเรื่องของนิสัยการบริโภคของแต่ละบุคคลนั้นแตกต่างกันนะครับซึ่งก็มาจากหลายปัจจัยด้วยกันอย่างเช่น วัฒนธรรมนะครับค่านิยม หรือว่าประเพณีในท้องถิ่นที่คอย กล่อมเกลาให้เรามีรสนิยมบางอย่างอยู่นะครับ อย่างที่3นะครับเป็นเรื่องของการเลียนแบบการบริโภคนะครับอาจจะเห็นคนหนึ่งบริโภคสินค้าบางอย่างแล้วเราก็อยากบริโภคตามด้วยนะครับก็มาจากทั้งสังคมหรือว่ากลุ่มของเรานะครับที่คอย แสดงภาพลักษณ์บางอย่างอยู่นะครับว่าการบริโภคสิ่งใดนั้นมันดีหรือไม่ดีนะครับและสุดท้ายเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับก็คือการรู้เท่าทันข้อมูลของการบริโภคนะครับน้องๆในฐานะผู้บริโภคที่ชาญฉลาดนะครับจะต้องศึกษาข้อมูลก่อนการบริโภครวมไปถึงนะครับใช้ความรอบคอบใช้เหตุใช้ผลในการตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการอย่างระมัดระวังที่สุดนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องทราบเกี่ยวกับการบริโภคสินค้าและบริการในสังคมนะครับเพื่อทำให้น้องๆนั้นนะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับแล้วก็อยู่อย่างเป็นสุขได้ในสังคมปัจจุบัน